เป็นหนึ่งในจังหวัดที่อยู่ในภาคกลางตอนบนของประเทศไทย และมีความสำคัญจังหวัดหนึ่งทางประวัติศาสตร์ เป็นหนึ่งในจังหวัดที่เป็นที่ตั้งของอุทยานประวัติศาสตร์ ที่ยังคงความงดงามด้วยสถาปัตยกรรมศิลาแลงที่โดดเด่น จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกโดยยูเนสโก เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติถึงสามแห่งด้วยกัน ครับ จังหวัดที่ผมกล่าวถึงคือ จังหวัดกำแพงเพชร สวัสดีครับ เที่ยวไม่ยากกับหนองสายสองนะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้คือวันที่สามนะครับในทริปเที่ยวกำแพงเพชรสามวันสองคืนนะครับ จังหวัดที่ไม่ใช่แค่ทางผ่านแล้วนะครับสำหรับจังหวัดกำแพงเพชรที่นี่มีที่เที่ยวเยอะแยะนะครับในสองวันที่ผ่านมานะครับ ถ้าใครติดตามช่องของผมนะครับของสองตอนที่แล้วเนี่ยจะรู้ว่าเราไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สามแล้วนะครับ จริงๆวันนี้คือเรากำลังจะเดินทางกลับนะครับ แต่ก่อนที่เราจะกลับนะครับ เราจะไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับที่วัดพระบรมธาตุนครชุมนะครับ วัดนี้จะสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามผมไปชมได้เลยครับไปครับไป จากที่พักใช้เวลาขับรถประมาณ แปด นาที หรือประมาณ สี่จุดสอง กิโลเมตร เราก็มาถึงไฮไลท์สุดท้าย ไฮไลท์ที่สี่ของทริปนี้ละครับ คือวัดพระบรมธาตุนครชุม ครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ภายในนะครับ วัดพระบรมธาตุนครชุม จังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในกันนะครับ มาเลยครับไป วัดพระบรมธาตุนครชุม หรือวัดพระบรมธาตุเจดียาราม ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ จุดเด่นของวัดอยู่ที่มหาเจดีย์ที่มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศศรีลังกา ที่พระมหาธรรมราชาลิไทยทรงประดิษฐานไว้เมื่อประมาณปีพศหนึ่งพันเก้าร้อย ทำให้ชาวกำแพงเพชรมีความศรัทธาต่อวัดพระบรมธาตุนครชุมเป็นอย่างมาก จากที่จอดรถ สถานที่แรกที่เราเห็นก็คือวงเวียนธรรมจักรศิลามฤคยุคนสร้างจากหินอ่อน บริเวณชั้นในล้อมรอบด้วยเสาธรรมจักรจำนวน ยี่สิบสาม ต้น บริเวณชั้นนอกสองข้างมีรูปแกะสลักกวางหินอ่อนหมอบอยู่ และยังมีธรรมจักรอีกสามวงด้วยกันครับ วงเวียนธรรมจักรศิลามฤคยุคน ตั้งอยู่ตรงกับมหาเจดีย์สีทองที่อยู่ด้านหลังพอดิบพอดีเลยครับ เดินถัดจากวงเวียนตรงไปที่ศาลาที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของมหาเจดีย์จะมีจุดให้บูชาดอกไม้ธูปเทียนและทองคำเปลวเพื่อให้เราได้กราบไหว้พระบรมธาตุจำลองพระพุทธรูปต่างๆรวมถึงเราสามารถปิดทองได้ด้วยครับ ด้านหลังศาลายังมีกลองค้องระฆังให้ตีเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองอีกด้วยครับ ตรงข้ามกันจะมีศาลาที่อยู่ทางด้านขวามือของมหาเจดีย์ ภายในศาลาเป็นที่ประดิษฐานพระประธานปางนาคปรก และพระศรีอริยเมตไตรที่งดงามมากๆให้เราได้สักการะ และบริเวณรอบนอกของศาลาประดิษฐานรูปหล่อพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของไทยอีกหลายองค์ครับ ใกล้กันยังมีอาสมปู่ฤาษีมหาลาภให้เราได้สักการะขอโชคขอราภด้วยครับ จากนั้นเดินต่อมาที่หน้าพระบรมธาตุนครชุม ซึ่งพระบรมธาตุนครชุมเป็นมหาเจดีย์ทรงสูงใหญ่ ตกแต่งงดงามไปด้วยสถาปัตยกรรมและมีสีทองอร่ามทั้งองค์คล้ายๆกับเจดีย์ชเวดากองในเมียนมาเลยครับ ภายในองค์มหาเจดีย์จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจำนวนเก้าองค์ ซึ่งพระบรมธาตุนครชุมแห่งนี้อยู่คู่เมืองกำแพงเพชรมาตั้งแต่สมัยที่เมืองแห่งนี้ยังมีชื่อว่าเมืองนครชุมจนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลายาวนานกว่าหกร้อยปีเลยทีเดียวครับ ทางซ้ายมือของพระบรมธาตุนครชุมจะมีพระวิหารและพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูป ที่แปลกคือทางเข้าออกจะอยู่ตรงกึ่งกลางด้านข้างผิดกับวิหารที่อื่นๆที่ทางเข้าออกจะอยู่ด้านหน้าครับ ภายในพระวิหารเป็นที่เก็บรวบรวมพระพุทธรูปสมัยต่างๆในไทยไม่ว่าจะเป็นล้านนาสุโขทัยอู่ทองอยุธยารวมถึงรัตนโกสินทร์แต่เสียดายมากๆครับห้ามถ่ายภาพครับ ด้านนอกของพระวิหารตรงบริเวณหน้าต่างด้านหน้าและด้านหลังมีการประดับด้วยกระเบื้องเซรามิกลวดลายพุทธประวัติ ส่วนด้านข้างแกะสลักเป็นรูปเทวดาสีทองที่สวยงามยิ่งนัก เดินออกมาได้นอกพระวิหาร ตรงมาอีกหน่อยจะมีวิหารพระนอนอยู่ทางซ้ายมือ ภายในประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์สีทองอร่าม ด้านหน้าพระพุทธไสยาสน์มีรอยพระพุทธบาทจำลองที่สลักจากหินอ่อนให้กราบไหว้ขอพรด้วยครับ ติดกับวิหารพระนอนเราจะพบกับทางที่จะไปสักการะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์จากประเทศศรีลังกา ที่พระมหาธรรมราชาลิไทยโปรดให้นำมาปลูกไว้เมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยพร้อมกับการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่พระบรมธาตุนครชุมครับ ด้านหน้าต้นพระศรีมหาโพธิ์จะมีศาลาพระพุทธเมตตาด้วยครับ มาที่นี่แล้วก็อย่าพลาดไปสักการะด้วยนะครับ สำหรับต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่นี่จะมีด้วยกันสองต้นครับ จากนั้น เราก็จะสะดุดตากับพระบรมราชานุสาวรีย์พระมหาธรรมราชาลิไทย หล่อด้วยสำริด ประทับอยู่ในท่ายืน พระหัตถ์ซ้ายถือพระคัมภีร์สวมเครื่องทรงแบบกษัตริย์สุโขทัยประทับเยือนอยู่บนแท่นหินอ่อนสูงสง่าหันหน้าไปทางแม่น้ำปิงดูยิ่งใหญ่มากๆครับ ผมเองเท่าที่จำความได้ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็นและกราบพระบรมราชานุสาวรีย์พระมหาธรรมราชาลิไทยครับ ส่วนด้านหลังพระบรมราชานุสาวรีย์จะมีศาลาไม้ที่แขวนระฆังใบใหญ่ไว้ให้ลั่นเอาฤกษ์เอาชัยกันด้วยครับ ด้านในสุดติดกับแม่น้ำปิง ยังมีพระวิหารเจ้าแม่กวนอิมไม้หอมกฤษณาให้เราได้เข้าไปสักการะด้วยครับ แล้วเราก็เดินกลับมาที่พระบรมธาตุนครชุมครับ อีกฝั่งของพระบรมธาตุนครชุม ฝั่งตรงข้ามกับพระวิหาร ซึ่งตั้งหันหน้าไปทางทิศเหนือ หันหน้าไปทางแม่น้ำปิง จะมีพระอุโบสถ วันที่เราไปปิดให้เข้าชมภายในครับ ด้านหลังของพระอุโบสถ จะมีพระพุทธธรรมจักรองค์ที่ แปดสิบเก้า ประดิษฐานอยู่ ส่วนที่ประตูและหน้าต่างของพระอุโบสถ ประดับด้วยกระจกสีและลวดลายเทวดาสีทอง ดูแล้วงดงามมากๆครับวัดพระบรมธาตุนครชุม เปิดให้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับครับ เป็นไงบ้างครับ สำหรับวัดพระบรมธาตุนครชุมนะครับ ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วัดดังวัดหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มาจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ผมแนะนำนะครับ ยังไงต้องหาเวลานะครับ มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ให้ได้นะครับ เพราะที่นี่เนี่ยถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวกำแพงเพชรเลยนะครับ ครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดนะครับในทริปเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร สามวัน สอง คืนนะครับ จังหวัดที่มีดีมากกว่าทางผ่านนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับตอนหน้าจะไปที่ไหนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับในตอนนี้ หากชอบ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดในตอนถัดไป กับเที่ยวไม่ยากกับหนองไซสอง สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ